พบกับผม Toze Channel ช่วงสุดท้ายครับของไทยแลนด์แบ็กที่สุดขีดที่จังหวัดนครสวรรค์อยู่ที่นครหนองปลิงครับ ก็คือนครสวรรค์ ในตัวเมืองที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้ว นะครับ ประมาณ ไม่เกิน 5 กิโลเมตรก็ถึงแล้ว นะครับ ผมกับหัวรถจากประวัติศาสตร์ นะครับ ผม 171 นะครับ ขออนุญาตข้ามนะครับ ผม นะเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าไป สัมผัส บรรยากาศหรือว่าความใกล้ชิดกับทางรถไฟนะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ด้านนี้ นะครับผม สวยมาก นะครับ เห็นว่าจะมีแบบโอ้โหแบบกลไก นะค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้171นะครับรฟท.นะครับโอ้โหแบบ ด้านล่าง นะครับรฟท.ทางด้านนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับ อันนี้ท้ายครับท้ายรถไฟนะครับ สวยไม่แพ้กัน ใช่ ใช่ นะครับ171รฟท.แต่ผมจะเจอทอก่อนแล้วก็ฟอแล้วก็รอเป็นรฟท.นะครับ ก็ ทางนี้ครับด้านในก็จะมี นี่ครับกลไก อะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ แล้วก็171นะครับโอ้โห ใช่ ซึ่งจะเป็นจุดจอดรถ2แถวสีเขียวนะครับผมสถานีรถไฟโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นั่นหมายถึงว่าคุณมาจากในเขตเมืองใช่ไหม โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ จะมาถึงหนองปลิงก็ได้เลยนะครับ จุดจอดจะอยู่ตรง ร้านกะเพราซาว5ซึ่งไม่ได้การันตีนะว่าจะเป็นกะเพราซาว5ตลอดหรือเปล่าแต่จะอยู่แถวสถานีรถไฟนครสวรรค์แน่นอนนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะย้ายไปหรือจะยังไงนี่เมื่อไหร่นี่ไม่ทราบนะ ยังไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรกำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้ อยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับ <coughs> โอเคคราวนี้มาต่อกันที่ สถานีรถไฟนครสวรรค์ครับ เป็นสถานีรถไฟที่ อยู่ออกมานอกเมืองนิดๆนะครับ ใช่ นี่แหละครับ นี่หมดเวลาเดินรถอ่ะโอเคด้านนี้เลย ใช่ เนี่ยอันนี้ไปเชียงใหม่ ด้านนี้ไปกรุงเทพ แล้วจะกดเลยอ่ะจะสั่นกระดิ่งเหรออย่าเพิ่ง <laughs> ของเขาอย่าไป ชี้ตัวนี่ครับสถานีรถไฟนครสวรรค์ นะ ใช่เพราะว่าป้ายอยู่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เอาไหนดีฝั่งนี้ดีกว่าโอเค สถานีนครสวรรค์ยินดีต้อนรับ สถานีกลางบางซื่อ ถึงขนาดร้องว้าวทำหน้าว้าวเลยเหรอเนี่ยโอ้ตาเป็นประกายเลยเนี่ย โอ้โหทางนี้ดีกว่าโอเค อันนี้เหมือนด่านช่างหรือช่างตรวจช่างวัดอะไรสักอย่าง นะครับ โหอันนั้นทำอะไรครับเนี่ยเหมือนจะทำเป็นบันไดเลยอ่ะ ใช่ ใช่ ซึ่งสถานีรถไฟนครสวรรค์ จะคนละสถานีกับปากน้ำโพนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเรียกปากน้ำโพกับนครสวรรค์ว่าเป็น ที่เดียวกันก็ตาม นะครับแต่ตัวสถานีรถไฟจะแตกต่างกัน นะครับ กับกรุงเทพจะเป็นเขาทอง มุ่งหน้าขึ้นไปทางเชียงใหม่จะเป็นปากน้ำโพ แล้วก็สวยมากๆครับ ตรงนี้ เขาจะมีแบบตรงเกาะกลางใช่ไหม นครสวรรค์ ชานชาลาที่2นครสวรรค์ชานชาลาที่1เหมือนกันครับเหมือนกัน โอ้ห่างจากปากน้ำโพ 4.8 กิโลเมตรนั่นแหละครับผมประมาณการว่ามันไม่เกิน5 กิโลเมตรก็จริง อันนี้ครับสถานีนครสวรรค์ ก็ อยากจะพูดยังไงดีคือแบบทิ้งท้ายที่นี่เนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องชาว พิษณุโลก ชาวพิจิตรชาวนครสวรรค์รวมถึง คนที่เป็นคนจังหวัดอื่นแต่ว่าอาศัยและใช้ชีวิตอยู่ใน3จังหวัดนี้ก็อยู่พิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์เนี่ย ขอขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจ นะครับผมที่ช่วยดูแลแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ทำให้ผมแบบ สามารถ นำเรื่องราวดีๆ หรือว่าคอนเทนต์สนุกๆหรือว่าสถานที่แบบสำคัญสำคัญหลาย ๆ ที่เนอะมา เขาเรียกว่าอะไรรีวิวหรือพูดคุยกันหรือว่าแนะนำให้นะครับสู่สายตาประชาชนนะครับผมยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่อง Toze Channel ครับ TOZE เว้นวรรค CHANNEL ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน จบที่นี่จบที่นครสวรรค์ สวัสดีครับ